ใช่บิ๊กก้องสายแข็งมากครับ <laughs> และอนาคต ชัวร์ๆได้เป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแน่ๆนะครับ บิ๊กก้องเนี่ยพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชนะครับ เป็นรุ่นพี่ลูกชายผมปีเดียวนะครับแต่เป็นผู้บัญชาการมาสี่ปีแล้ว <laughs> วันที่หนึ่งตุลาปีหกแปดเนี่ยบิ๊กก้องก็จะต้องขึ้นเป็นผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ และท่านพลตำรวจโทสำราญนวลมาก็จะต้องขึ้นเป็น รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ หลังจากท่านต่าย เกษียณ สามสิบกันยาหกเก้าท่านต่ายเกษียณนะครับ อาจจะมีใครมาขั้นสักคนหนึ่ง นะครับอาจจะมีใครมาขั้นสักคนนะครับ จะเป็นท่าน พลตำรวจเอกนิรันดร์หรือก็ ท่านจเลหวานนะครับมาเป็นขั้นสักปีหนึ่งนะครับ พอเจ็ดศูนย์นี่ ก็จะเป็นท่านสำราญ พลตำรวจ โทสำราญนวลมานี่จะอาวุโส เขาเกษียณกันหมดครับ ก็จะเหลือ สำราญนวลมาเนี่ยเจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์นะฮะ เจ็ดศูนย์ก็เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามท่านสำราญก็ สามปี นะฮะ เดี๋ยวนะเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหกท่านสำราญหกปีนะครับหกปีนะครับ สำราญนี่เกษียณ สองห้าเจ็ดหก นะฮะ ก็เป็นน้องรักครับเจ้าลานผมก็เรียกนะครับเรียกเจ้าลานนะครับน้องรักนะครับ เป็นน้องรักนะครับคืออยู่ด้วยกันตั้งแต่สมัยเป็นทีม งานติดตามท่านพลเอกสรรสรุตานนท์นะครับตั้งแต่สำราญเขายังยศ ร้อยตำรวจโทร้อยตำรวจเอกอยู่นะครับ หลังจากนั้นก็จะเป็น ก็เหลือบิ๊กก้องเนี่ยฮะบิ๊กก้องนี่เกษียณปี เจ็ดหกและเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดเก้าบิ๊กก้องต่ออีกสามปีครับต่ออีกสามปี สำราญมีสิทธิ์เป็นได้ถึงหกปีนะครับ เจ็ดศูนย์ก็เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหก สำราญมีสิทธิ์เป็นได้ถึงหกปีนะครับ แล้วก็ต่อบิ๊กก้องอีกสามปี ที่คาดการอย่างนี้เพราะเขาเขาก็เสียณกันไปหมดครับเหลือไอ้สองคนเนี่ย นะครับเขาโตเร็ว นะฮะ